เอาละผม Tamago ครับ คลิปในวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงตัวเกมใหม่ของ Shadowverse เนาะที่เพิ่งประกาศมาเมื่อกี้นี้เลยครับ มันคือ Shadowverse World Beyond เนาะ เดี๋ยวดูตัวอย่างกันว่ามันเป็นเกมหน้าตาอะไรยังไงเนาะ คือโลโก้ของ Cygames มาแล้วก็ มีการย้อนรอยตัวอย่างของแพ็คเก่าๆด้วยเนาะ แพ็คเก่าๆของไอตัวเกมหลัก Shadowverse New Project ขึ้นเป็นแก๊งตัวละครหน้าใหม่มาเลย เนมิสเมื่อกี้เนมิซิสใช่ปะ โอ้มีอะไร ดูไม่ทันอะ
射撃軌道演算。
อันเบิร์ดกับออคิส ซาตาน เอ้ยมันมีนับอะไรให้ด้วย
雷を刃に。
เอฟเฟกต์อีโวก็โอเค โอเคขึ้นเยอะ โอ้ย
これは熱いわよ。
อันนี้มันอารากาวีนี่หว่า ที่เป็น legend ของแวมไพร์ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ นึกถึงไอ้นั่นนะ <laughs> มีเตะบอลด้วยนึกถึงไอ้ อะไรนะ กันบุโอ้ยมาจอง มีตกปลาด้วย แล้วก็ RPG หรือเปล่านะ มันคล้ายกับไอ้ เมื่อกี้จะพูดว่ามันคล้ายกับโปเกมอนหรือว่าคล้ายกับไอ้ตัว ไอ้แกรนบูเวอร์ซัสอะไรประมาณนั้นเนาะเออ เออมีมินิเกมให้เราเล่นคลายเครียดแบบนี้มันก็โอเคนะเพราะว่า ตัว เวลาที่เราเบื่อจากไอ้เกมหลักเนี่ยอย่างว่ามันคือการ์ดเกมอะเนาะเราจะเจอกับ อะไรบ้าบอก็ไม่รู้เยอะแยะเออแล้วแบบเรามาเล่นอันนี้แทนเนี่ยมันก็น่าจะผ่อนคลายจากไอ้ตัวเกมหลักได้พอสมควรเนาะเผลอๆเนี่ยคนจะมานั่งนั่งติดเล่นมาจองกัน มากกว่าด้วย <laughs> อะไรแบบนั้นเนาะเออ เนี่ยมีมาจองมีตกปลาอะไรแบบเนี้ยเออ ก็ไม่รู้ว่าคนมันจะมาเล่นมินิเกมกันมากกว่าหรือเปล่าอะนะ เออแล้วทีนี้ไอ้ที่ผมเห็นก่อนหน้านี้เนาะ ก็อันนี้เป็น leader ของคลาสเนเมซิสส่วนคนนี้เป็น leader ของคลาสเอลเนาะ แล้วก็ ทำไมมันคัดเร็วจังเลยวะเนี่ย เออ เนี่ย mulligan card เนาะไอ้ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น mulligan ได้5ใบซึ่งของเกมเก่าเนี่ย เกมหลักเนี่ยนะมันจะ mulligan card ได้3ใบเออ3ใบก็เพิ่มมา2ใบนี่ ถือว่า ถือว่าโอเคขึ้นเยอะนะผมว่าเพราะว่าแบบ เรามีตัวเลือกเยอะขึ้นอะเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นเนาะคือไซส์ของตัว deck เนี่ยมันเหมือนจะใหญ่ขึ้น ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เล่น deck 50-60ใบกันหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เนาะถ้าทำได้ก็ดีเพราะว่า มันจะได้แบบมีตัวเลือกในการจัด deck ที่เยอะขึ้น <laughs> อะไรแบบนั้น แล้วก็อันนี้ ที่มันเกี่ยวกับ amulet อะไรสักอย่างเนาะมี amulet หนึ่งอันแล้วก็มีมอนหนึ่งตัวบนบอร์ด จิ้ม จิ้มไอ้ปุ่มเมื่อกี้ไปเนาะชี้ amulet แล้วจิ้มไปแล้วตัวมอนเนี่ยเหมือนกับว่า stat มันจะเปลี่ยนเนาะอันนี้67ก็กลายเป็น78 78เนาะ ก็
射撃規則演算。
กดแล้ว amulet โดนทำลายด้วยมันก็ โอเคอยู่เคลียร์บอร์ดออกไปได้ ที่ผมสงสัยมากที่สุดก็คือตรงนี้ก็คือมันนับอะไรให้เรา Leader Effect เหรอ เคาน์เตอร์อะไรสักอย่างเหรอ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็คือแบบ เดี๋ยวรอดูข้อมูลเพิ่มเติมในตอนหลังจากนี้ดีกว่าว่ามันคืออะไรเนาะ
雷を刃に。
เอฟเฟกต์ Evo ดูดีขึ้นเยอะเลยเนาะ แล้วก็ที่ ผมเห็นก็คืออันนี้ ไอตัว เคเบรอสเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็น leader ของคลาส Necromancer เนาะแต่ว่า โลโก้ตรงนี้มันเปลี่ยนไปเนาะโลโก้ของ Necro เนี่ยมันจะเป็นสีม่วงไง ปกติมันจะเป็นสีม่วงแต่ว่าอันนี้ไอคอนก็เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนเนาะ แล้วก็ อันนี้อะไร
これは熱いわよ。
เนี่ย Necro อ่ะปกติพื้นหลังตรงเนี้ยมันจะเป็นสีม่วงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นสีแดงเว้ย ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับไอ้คลาสนี้อะไรประมาณนั้นเนาะ เริ่มจากตรงนี้ ประกาศจากไอ้Shadowverse Next 2024 เนาะเกมใหม่ Shadowverse World Beyond ทั้ง PC และ Mobile จะเปิดตอน Summer 2024 ก็คือตอนช่วงกลางปีหน้าเนาะ เพิ่มระบบใหม่ในการเล่นก็คือ Super Evolution จะใช้ได้ตั้งแต่ตอน turn 6 เนาะเริ่มหลัง EP ที่เหลือของเราจะเปลี่ยนเป็น Super Evolution Point เพื่อใช้ในการ Super Evo Follower ของเราได้สูงสุด 2 เม็ดเนาะ ความสามารถ Super Evo ทำงานเมื่อทำการ Super Evo Follower ของเรา และ หาก Follower นั้นมีทั้งความสามารถ Evo และ Super Evo ทั้งคู่ ความสามารถนั้นจะทำงานทั้งคู่เมื่อ Super Evo เนาะ อ๋อก็คือมี Tech Evo ด้วยมี Tech Super Evo ด้วยจะออกทั้งคู่เลยอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ Act อันนี้ก็เป็นความสามารถของ Amulet ใน turn ของเราเราสามารถสั่งใช้ความสามารถ Act ของ Amulet นั้นได้เนาะ อะไรประมาณนั้นมันคือไอ้ที่เรา เห็นตรงนี้ใช่ปะ เนี่ย ไปอีกนิดนึงเนี่ยน่าจะอันนี้เนาะ โอเคอะไรประมาณนั้นแล้วก็คลาส Necromancer และ Vampire จะถูกรวมกันเป็นNightmare Class เนาะชื่ออังกฤษก็คือ Abyss Class อะไรประมาณนั้นNightmare เนี่ยเป็นคลาสที่ในตัว paper ของ Shadowverse อะไอตัว Shadowverse Evo เนาะก็มีก็ ไม่รู้แฮะ Necro กับ Vampire นี่มารวมกันมันจะอะไรยังไงนะ <laughs> คือผมกลัวเรื่องของ balance การ์ดมากเลยว่าแบบ ถ้าสองคลาสนี้มันมารวมกันแล้วมันจะ broken มากๆอะไรประมาณนั้นนะเนาะ เพราะว่าแวมไพร์นี่ก็มีตอดหน้าเยอะมีของ control ที่ดีมากๆอะไรประมาณนั้น aggro เก่งด้วยแล้วก็ Necro เนี่ยการ์ดถมหลุมการ์ดนั่นการ์ดนี่อะไรบ้าบอเต็มไปหมดเนาะ คือเป็นสองคลาสที่มันเก่งกว่าเพื่อนแล้วมันมารวมกันนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นแล้วก็leader ของคลาส Nemesis ในเรื่องก็คือไดเซน leader ของคลาสเอลในเรื่องก็คือเลิฟชายเลิฟไซเนาะไดเซนก็คือตัวนี้ใช่ปะเห็นบอกว่าเป็น Nemesis แล้วก็ อันนี้เลิฟชายเป็นของเอลเนาะ ก็ชุดที่ไอตัวอันนี้มันโชว์นี่ <laughs> ไม่รู้ว่า YouTube มันจะ <laughs> อันนี้ผมหรือเปล่านะทำให้คลิปผมมันติดเหลืองหรือเปล่านะ <laughs> โอเคทีนี้ ระบบโลกเนาะในเกม Shadowverse Evo เอ้ยไม่ใช่ในเกม Shadowverse Beyond เนี่ย จะไม่มีแค่ระบบการ์ด Battle เนาะแต่จะมีคอนเทนต์ที่เป็นระบบโลกให้เล่นกันเนาะโดยจะเป็นเหมือนกับ Metaverse ผมเกลียดคำนี้จังเลยไอ้ Metaverse เนี่ย ให้ผู้เล่นพูดคุยสื่อสารและทำกิจกรรมร่วมกันได้อะไรประมาณนั้น นอกจากนั้นยังมีพื้นที่ให้คนในกิลด์มารวมกันหรือพื้นที่ส่วนตัวที่สามารถแต่งเองได้ อะไรแบบนั้นเนาะและยังมีเกมอื่นๆให้เล่นนอกจากการ battle ด้วยไอที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะไอที่เป็นมาจอง <laughs> เป็นมาจองเป็นเตะบอลเป็นตกปลาเป็น RPG อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ ไอระบบงานแข่ง เรื่องงานแข่งเนี่ยมันบอกว่างานแข่งหลักจะถูกย้ายไปที่ตัว World Beyond เนาะแล้วก็ไออะไรนะงานแข่ง World กลางปีเนี่ยจะกลับมาใน 2025 โดยมีสล็อตแต่ละโซนดังนี้Raid Shadowverse เนี่ยจะได้ 8 สล็อตแล้วก็ Raid Shadowverse Pro Tour จะได้ 3 สล็อตแล้วก็ NetEase Championship เนี่ยจะ 4 สล็อตเนาะ NetEase ก็คือฝั่งจีนอะแล้วก็ Korea Open เนาะอันนี้ของฝั่งเกาหลีก็คือ 2 สล็อตแล้วก็ไต้หวัน Open ก็จะเป็น 2 สล็อตเนาะอะไรประมาณนั้น ส่วนของ West ของไอทาง Shadowverse ไออะไรนะ SEAO อะผมลืมชื่อเต็มมันเนาะก็จะได้ 3 สล็อต Wild Card อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรก็จะได้ 2 สล็อตเนาะแต่ก่อนหน้านั้นที่ทัวร์นาเมนต์จะย้ายไปเกมใหม่ทัวร์นาเมนต์ในปีหน้าเริ่มจาก Raid Shadowverse 2024 Spring เนี่ยก็จะยังได้สิทธิ์ไปWorld กลางปีอยู่และงานแข่ง Raid ในปีหน้าเป็นต้นไปผู้เล่นจากนอกประเทศญี่ปุ่นสามารถที่จะลงแข่งได้แล้วเนาะ คือตัวงานแข่งเนี่ยในตอนก่อนหน้านี้ก็คือแบบเปิดให้เข้าได้แต่คนญี่ปุ่นไง <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งในเรื่องของงานแข่งนี่ผมจะไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นผู้เล่น casual อะเนาะเป็นแค่ content creator เฉยๆเพราะงั้นก็จะไม่ได้อยากไปลงแข่งงานไหนอะไรสักเท่าไหร่เนาะคือเราเล่นการ์ดให้สนุกแล้วก็ได้คอนเทนต์ไปด้วยดีกว่าแค่นั้นก็พออะไรประมาณนั้นเนาะแต่ถ้ามีโอกาสก็อาจจะลองลงดูหรือเปล่า <laughs> อะไรแบบนั้นแล้วก็อนาคตของตัว Shadowverse เนี่ย ตัวเกม Shadowverse ปกติจะเปิดให้บริการคู่กันไปกับตัว Shadowverse World Beyond และข้อมูลต่างๆจะเปิดเผยให้มากขึ้นในไลฟ์ของ Shadowverse Channel Special ใน วันที่ 14 นี้ อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งสำหรับผมเนี่ยนะเห็นแบบนี้มันก็ กังวลในเรื่องของการโอน ID จากเกมเก่าเนี่ยนะว่า เราจะโอนได้หรือเปล่าคือ ว่าไงดีอะถ้าเกิดว่าเปิดคู่กันไปแบบเนี้ยอาจจะโอนไม่ได้จริงๆไหม <laughs> อาจจะโอน ID จากเกมเก่าไม่ได้แล้วก็เราต้องไปเริ่มใหม่กับเกมใหม่เลย ซึ่งก็แบบรู้สึกน่าใจหายเนาะคือส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้มันปิดเกมเก่าไปเลยอะ ปิดไอ้ตัวเกม Shadowverse อันเก่าไปเลยอะแล้วก็ โอน ID ไปได้คืออาจจะไม่ต้องโอนการ์ดที่เรามีทั้งหมดไปให้ก็ได้แต่ก็คือ ผมอยากให้ ตัว เกมใหม่เนี่ยเราโอน sleeve ที่เรามีอะ ไอ้พวก sleeve ที่เราเก็บมาตั้งนานเนี่ย อยากให้โอนไปได้อะ อะไรประมาณนั้นเนาะแต่เดี๋ยวนะมันก็มี sleeve ของ collabo หรือว่า collab อะไรประมาณพวกนั้นอยู่เนาะอย่างเช่น เนี่ยพวก sleeve Spy Family เนาะก็อาจจะ ติดลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็อาจจะ ทำไม่ได้เนาะอะไรแบบนั้นก็น่าเสียดายน่าเสียดายที่ มันมีโอกาสสูงที่จะ ไม่สามารถโอน ID จากเกมเก่าไปได้ ก็น่าเสียดายแต่ พอได้เริ่มใหม่กับเกมใหม่นี่ก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีประมาณนั้นนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกเบื่อกับเกมเก่าอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะคือในตอนช่วงหลังมาเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้อัพคลิปของ Shadowverse ละเนาะเพราะว่า คือใจผมตอนเนี้ยมันไม่แม้แต่อยากจะเปิดเกมอะ <laughs> เนาะคือเกมมันน่าเบื่อมากเกม Shadowverse ในตอนเนี้ยมันน่าเบื่อมากพูดจากใจจริงเลย คือแบบเราอยากได้อะไรใหม่ๆแล้วแบบมันก็ไม่ค่อยมีอะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ balance การ์ดที่แบบ มันค่อนข้างแย่balance การ์ดของตัวเกมหลักที่มันค่อนข้างแย่เนาะก็เลยแบบรู้สึกว่าพอเห็นของใหม่แบบเนี้ยเราก็ อยากที่จะ อยากที่จะไปเริ่มใหม่เหมือนกัน อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วแบบ ไอ้คิดว่าหวังว่านะไอ้ตัวเกมใหม่เนี่ยมันจะปังเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันปังเนี่ยมันจะแบบทำให้ มี การดึงดูดคนเข้ามาเยอะเนาะอะไรประมาณนั้นทั้ง content creator อื่นๆคนอื่นๆอะไรประมาณนั้นแล้วก็ ผู้เล่นใหม่ๆอะไรแบบนั้นเนี่ยสำหรับผมนะไอตัวเกมใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไปได้สวยผมก็พร้อมที่จะโดดไปเกมใหม่อะเนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้จะได้แบบมีฐานคนดูใน channel เพิ่มขึ้นด้วยอะไรแบบนั้นเนาะส่วนไอ้ตัวไอ้คลิปเกมเก่าๆเนี่ยไอ้ตัวคลิป Shadowverse เกมหลักเนี่ยก็จะยังทำอยู่แหละแต่ว่าอาจจะไม่มากเท่าเมื่อก่อนอะไรแบบนั้นเนาะจะอัปเดตอะไรที่มันสำคัญสำคัญหรือว่าจะ showcase deck ที่ผมรู้สึกว่า มันน่าเล่นดีแค่นั้นก็พออะไรประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ